วันนี้ผมจะเล่าแม่ วันแม่วันอยู่นะครับ ว่าแม่มันอยู่ไว้ว่าแม่อยู่ควยไม่ว่าแม่มันหัวคุยสัตว์ ไม่ว่าแม่เป็นใครขอไม่ให้กับ ควย โอเคมีแค่นี้แหละ เรื่องนี้คือท่าน สีขาว สีคือ ซับสไครต์นี้นะครับ